สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวโอปอ หน่ายโคกสูง รหัส หกเจ็ดหนึ่ง ห้าศูนย์เก้า หนึ่งสามศูนย์ สาขาวิชาเอกการประถมศึกษาชั้นปีที่สอง วันนี้จะมาพูดในหัวข้อเรื่อง ขอบข่ายของกิจกรรมนันทนาการและความสำคัญค่ะ กิจกรรมนันทนาการหมายถึงกิจกรรมที่ทำในยามว่าง เพื่อความเพลิดเพลิน สนุกสนาน ผ่อนคลาย ไม่เครียด และยังเสริมสร้างทั้งร่างกาย จิตใจ อารมณ์ และสังคม โดยไม่มุ่งผลประโยชน์ทางการเงินเป็นหลัก แต่เน้นให้ผู้เข้าร่วมได้พักผ่อนและใช้เวลาว่างอย่างมีคุณค่าค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นประโยชน์และคุณค่าของนันทนาการ ช่วยให้บุคคลและคนในชุมชนได้รับความสุข ช่วยให้บุคคลและคนในชุมชนพัฒนาสุขภาพจิตสมรรถทางกายที่ดี ช่วยป้องกันปัญหาอาชญากรรมและพฤติกรรมเบี่ยงเบนในทางที่ไม่เป็นประสงค์ ส่งเสริมความเป็นพลเมืองดี ส่งเสริมการพัฒนาทางด้านอารมณ์ ส่งเสริมในเรื่องการบำบัดรักษา ส่งเสริมการทำงานเป็นทีม ส่งเสริมการบำรุงทางขวัญทหารตำรวจ ซึ่งปฏิบัติหน้าที่ตามชายแดน เป็นต้นค่ะ ต่อมานะคะ ประเภทของกิจกรรมนันทนาการมีทั้งหมด สิบเอ็ด ประเภท หนึ่ง ศิลปหัตถกรรม สอง เกมและกีฬา สาม งานอดิเรก สี่ การดนตรีร้องเพลง ห้า การฟ้อนรำเต้นรำ หก การแสดงละครและภาพยนตร์ เจ็ด นันทนาการนอกเมือง แปด การอ่านเขียนพูด เก้า กิจกรรมทางสังคมศาสนา สิบ กิจกรรมพิเศษ สิบเอ็ด กิจกรรมอาสาจิตสมัคร อาสาสมัครช่วยค่ะ ส่วนประเภทกิจกรรมนันทนาการที่ดิฉันชื่นชอบ สาม ประเภทนะคะ หนึ่งเลย ศิลปหัตถกรรม เช่น งานฝีมือ การร้อยมาลัย การทำไม้สี ทำให้ดิฉันมีจิตใจที่สงบ ผ่อนคลาย และได้ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบค่ะ สอง งานอดิเรก เป็นกิจกรรมที่ฉันชื่นชอบอีกหนึ่งอย่าง เช่นการทำอาหาร การทำขนม ดิฉันชอบทำอะไรใหม่ๆ เช่น อาหารใหม่ๆ ขนมใหม่ๆ เพื่อท้าทายและอยากทดลองอะไรใหม่ๆค่ะ และทำให้ดิฉันรู้สึกมีความสุข สนุกทุกครั้งที่ได้ทำค่ะ ต่อมานะคะ จะเป็นการฟ้อนรำ เต้นรำ เป็นกิจกรรมเข้าจังหวะที่ดิฉันชอบอีกหนึ่งอย่าง เช่น การเต้นลีลาศ เพราะทำให้เพลิดเพลินไปกับเพลง ทำให้ดิฉันรู้สึกสนุกค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นทฤษฎี แปด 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 เพื่อความสมดุลของชีวิต แปด ชั่วโมงแรกนะคะ ดิฉันจะใช้ในการพักผ่อน แปด ชั่วโมงที่สอง ดิฉันจะใช้ในการเรียน และการทำงานค่ะ แปด ชั่วโมงที่สาม จะเป็นกิจกรรมเวลาว่าง กิจกรรมนันทนาการค่ะ ต่อไปนะคะ ดิฉันจะสรุปกิจกรรมนันทนาการนะคะ กิจกรรมนันทนาการจำเป็นอย่างมาก เพราะเป็นกิจกรรมที่ช่วยส่งเสริมเวลาว่างเพื่อให้เกิดความเพลิดเพลิน สนุกสนาน ผ่อนคลายค่ะ และอีกทั้งยังทำให้ทุกคนได้เห็นคุณค่าของเวลาได้อย่างดีค่ะ ทำให้ทุกคนมีความสุข สนุกไปกับกิจกรรมนันทนาการ ไม่ว่าจะเป็นด้านศิลปะ เกม กีฬา งานอดิเรก การร้องเพลงต่างๆ ล้วนอยู่ในกิจกรรมนันทนาการค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ดิฉันอยากเชิญชวนให้ทุกคนมาร่วมกันทำกิจกรรมนันทนาการด้านต่างๆ เพื่อให้เกิดความสุข ความผ่อนคลาย เพื่อให้ทุกคนนะคะ จะส่งเสริมพัฒนาการทางด้านอารมณ์ และจะทำให้ทุกคนได้รับความสุขอย่างแน่นอนค่ะ วันนี้ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ